ครับ สวัสดีครับ ผมครูนพดลนะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของ uh, Learning Pyramid นะครับ หรือพีระมิดของการเรียนรู้นะครับ ที่เอ็ดการ์เดลได้ นำเสนอไว้นะครับ การจัดการเรียนรู้แบบไหนที่จะทำให้ความรู้ คงอยู่กับผู้เรียนได้ยาวนาน แล้วก็มีคุณค่ามีความหมายมาก ที่สุดนะครับ แต่ก็ไม่มีวิธีการใดที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ผสมผสาน แล้วก็มีอะไรบ้างนะครับ การจัดการเรียนรู้ที่เรานิยมใช้กันและทำความเข้าใจกันก็คือมี passive กับ active นะครับ passive คือการจัดการเรียนรู้แบบ order นะครับ การเล่าให้ฟังเป็นในเชิงคำสั่งอย่างเงี้ยนะครับ ส่วน active เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการจัดการเรียนรู้ที่ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติได้ปฏิบัติเองลงมือเองอภิปรายนะครับ รวมถึงการจัดการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนได้สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองนะครับ ผมจะมีพีระมิดให้ดูนะครับ พีระมิดนี้ผมก็ทำตามแบบของเอ็ดการ์เดลนะครับ แต่ได้ ทำขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นในรูปแบบของตัวเองนะครับ พีระมิด learning นะครับ เราจะ มีการเรียนรู้แบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ ในส่วนเส้นประขึ้นข้างบนเนี่ยเราจะเรียกว่าแบบ passive นะครับ ส่วนลงข้างล่างเราจะเรียกว่าแบบ active นะครับ ซึ่ง การจัดการเรียนรู้แบบ แบบที่ผู้เรียนจะจำได้น้อยที่สุดนะครับ ในส่วนที่เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีชมพูตรงนี้คือแบบ lecture นะครับ lecture คือการจดบันทึกฟังครูบรรยายอะไรเงี้ยทั่วๆไปนะครับ ก็จะ จดจำได้เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ จดจำแล้วก็เกิดการ อยู่กับผู้เรียนเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น คือไม่นานเท่าไหร่นะครับแบบที่สองนะครับ สีน้ำตาลน้ำตาลนะครับแบบ reading เนี่ยก็คือแบบอ่านนะครับ ผู้เรียนอ่านเองศึกษาหาความรู้อ่านนะครับ ความรู้เนี่ยก็จะอยู่กับผู้เรียนเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความจำก็จะอยู่เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นจะไม่นานเท่าไหร่นะครับ ส่วนสี น้ำตาลทองทองนะครับ audio and visual คือการชมวิดีทัศน์หรือการฟังโสตทัศนะต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ความรู้อยู่กับผู้เรียนในเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่นานเท่าไหร่ ซึ่งอ่าเนี่ยแบบเนี้ยแบบที่ผมกำลังพูดแล้วก็คุณดูคุณฟังเนี่ยนะครับ แบบโสตทัศนะก็จะอยู่เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่นานนะครับ ถ้าไม่ทบทวนก็จะหายไปเลยนะครับ และอ่า แบบสีเหลืองๆนะครับ แบบสาธิตนะครับ demonstration นะครับ ก็คือการสาธิตให้เห็นนะครับ คุณครูสาธิตหยิบของมาให้ดู หยิบอะไรเงี้ยมาให้ดูว่าอันนี้คืออันนี้นี่นั่นนะครับทำสิ่งนั้นประกอบสิ่งนี้ใช้อย่างนั้นใช้อย่างนี้นะครับ คุณครูบอกให้ฟังสาธิตมีตัวอย่างให้ดูมีตัวอย่างให้เห็น ความรู้ความจำก็จะอยู่กับผู้เรียนเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ก็ไม่นานจากนั้นก็จะหายไป นะครับ คือไม่นานเท่าไหร่นะครับ ซึ่งจะมาถึงจุดที่เป็นเส้นประตรงนี้แล้วก็จะเห็นว่าข้างบนที่ผมแบ่งให้คือเป็นแบบ passive นะครับ แบบ lecture แบบ reading แบบ audio and visual and demonstration เนี่ยก็คือเรื่องของการสอนแบบ passive นะครับ แบบยังไม่ active เนาะส่วนข้างล่างนะครับ ห้าสิบกับ เจ็ดสิบห้า เก้าสิบ เราจะอธิบายแบบสีเขียวๆนะครับ discussion ก็คือการอภิปราย ไม่ใช่การอธิบายนะครับ เป็นการอภิปราย ผู้เรียนจะได้นำเสนอความคิดนะครับนำเสนอข้อเท็จจริง จากหลายๆ คนโดยการฟังข้อมูลจากหลาย ๆ ส่วน ผู้เรียนก็จะทำให้เกิดความรู้ที่ยาวนานนะครับถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับต่อไปสีฟ้านะครับคือแบบ practice doing นะครับคือการปฏิบัตินะครับ การลงมือปฏิบัติเองโดยตัวผู้เรียนเองนะครับ อาจจะเป็นการ field work นะครับ อาจจะเป็นการสำรวจการทำงานสร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเอง ประดิษฐ์ชิ้นงานนั้นขึ้นมาด้วยตัวเอง เริ่มตั้งแต่การหาข้อมูลวิธีการทฤษฎีนะครับ อาจจะทำให้ความรู้ความจำนี้อยู่กับผู้เรียนถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อยู่อย่างยาวนาน ยาวนานขึ้นเนาะ และก็สีน้ำเงินนะครับพีระมิดฐานสุดท้ายความรู้จะอยู่กับผู้เรียนได้ยาวนานมากที่สุดละ แต่ก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คือ teach other คือการสอนผู้อื่นนะครับ การสอนผู้อื่นในที่นี้ไม่ได้หมายถึงสอนอธิบายให้ฟังอย่างเดียวนะครับ แต่อาจจะได้พาปฏิบัติได้พาทำแล้วก็ทำสิ่งนี้ซ้ำๆ ความรู้ความจำก็จะอยู่กับผู้เรียนได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับคือลำดับขั้นของการเรียนรู้ที่มีคุณค่าและมีความหมายนะครับดังนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราจะสอนอย่างไรทำให้ผู้เรียนเป็น passive หรือ active นะครับ ขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับถ้าดูภาพรวมของผังนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าตั้งแต่ lecture reading audio and visual demonstration discussion practice doing แล้วก็ teach other นะครับ ไม่มีสิ่งไหน ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแต่สามารถส่งเสริมผู้เรียนให้เรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องได้นะครับ ทุกส่วนสำคัญเนาะตั้งแต่ lecture reading ทุกอย่างสอนสำคัญหมดนะครับ แต่เราจะเลือกใช้วิธีการใดรูปแบบใดให้ให้เหมาะสม แล้วก็ตอบอสนอง learning pyramid ได้มากที่สุดนะครับ ก็หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ